สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันในแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ อ่าก่อนอื่นค่ะก่อนอื่นแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำเนาะ อ่าก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง อ่าเราฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่ามาสรุปผลเนาะค่ะเฮาก็มาเบิ่งกันมาแนวทางงวดวันที่ สามสิบ ที่แอดสายให้ไป ผลออกมาเขาลุดๆเนาะจ้ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดวันที่ สามสิบ พี่น้องจ้าแอดให้เด่นไปที่เด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ เด่นศูนย์รองหนึ่งเนาะ สรุปเนาะพี่น้องจ้าสำหรับวันที่ สามสิบ แอดจอหลุดไปเนาะพี่น้องจ้าเนาะหลุดไปพี่น้องจ้าหลังจากที่ทำสถิติเข้ามาแบบ อย่างต่อเนื่องเลยคุยบ่ได้เลยพี่น้องจ้ากำลังคุยว่าสูตรเม็ดเดียวเขามาหลายงวดติดเนาะถ้านับย้อนหลังไปก็จะประมาณเจ็ดงวดติดเนาะพี่น้องจ้าแอดก็เห็นสถิติไว้แล้ว คุยบ่ได้อีหลีคุยปุ๊บหลุดปับพี่น้องจ้าโอ้ยแอดก็ได้ หลุดไปเนาะพี่น้องจ้าเนาะสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดกามีเขามีหลุดเนาะพี่น้องจ้าเนาะมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะค่ะ อ่าแอดมินก็ขออภัยนำเนาะพี่น้องจ้าสำหรับงวดใดที่หลุดไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะกะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าวันที่หนึ่งแอดสายจะเจาะเข่าบอเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรเม็ดเดียว อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าแอดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดสายนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องจ๋าหรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำ เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็เพิ่งติดตามแอดเนาะค่ะ อ่ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเพื่อว่าจะบ่พลาดการแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดสายเนาะพี่น้องจ๋า อ่าเฮาขอกำลังแรงใจแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ่งแนวทางงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าเลยเนาะพี่น้องจ๋าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตามสูตรแล้วเน้นสายวิ่งรูดเหมือนเดิมค่ะ ตามสูตรแล้วเน้นที่สายวิ่งสายรูดเหมือนเดิมเนาะ อ่าแอดกาคำนวณได้ที่เด่นศูนย์รองหนึ่งเด่นศูนย์รองหนึ่งแอดฟันที่ศูนย์พี่น้องจ๋า คำนวณได้ตัวเดิมเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับสายวิ่งรูดแต่ว่างวดที่ผ่านมาศูนย์กับหนึ่งเพิ่นบ่มา ศูนย์กับหนึ่งเพิ่นบ่มาอาจจะมางวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะกับบ่มีไผฮู้อ้าวกล่องแอดโฟกัสเจ้าของก็เป็นมานี่ อ่าพุบพุบพับพับก็เป็นกล่องแอดก็ได้อ่าเรามารูดศูนย์พี่น้องจ๋าเรามารูดศูนย์เนาะเริ่มต้นรูดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้า อ่าเด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ เด่นศูนย์รองหนึ่งแอดฟันที่ศูนย์เนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดสายก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องจ๋า อ่าฮะเดสายวิ่งรูดแล้วเนาะฮะเดสายวิ่งรูดแล้วก็คือเด่นศูนย์รองหนึ่งเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะค่ะว่าสายเจาะแอดจะให้เน้นคู่ใดเนาะ สำหรับสายเจาะค่ะแอดจะให้เน้นคู่ไหนเรามาดูกันค่ะ อ่า สำหรับสายเจาะงวดวันที่ หนึ่งค่ะ หลักศูนย์แอดให้เน้นที่ ศูนย์สี่ค่ะศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องจ๋าอย่าลืมศูนย์เก้าเนาะระวังศูนย์เก้า อ่าขอให้มาเด้อค่ะศูนย์งวดนี้เนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นเป็นสูตรการคำนวณเนาะคำนวณแล้วกับ จักจะมาตัวที่แอดสายคำนวณบอเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดกะ อ่าบ่สามารถตอบได้เนาะค่ะ อ่าหลักหนึ่งค่ะหลักหนึ่งแอดก็ให้เน้นที่หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะระวังหนึ่งเก้า อ่าถ้าเพื่อนๆพี่น้องมากกะจดไว้แคปไว้เนาะค่ะเพื่อป้องกันการลืม บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะเนาะ อ่า ก่อนออกไปเนาะพี่น้องจ๋าจังใดก็ขอกำลังแรงใจแอดสายนำเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดสายนำเนาะค่ะเพราะแอดสายจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วค่ะ พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ